สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านและสวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ วันนี้นะคะแหม่มจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมจุดชมวิวผาหัวนาคนะคะ ซึ่งเราขึ้นมาจากมอหินขาวนะคะ ตรงนี้ค่ะเขาจะเขียนว่าจุดชมวิวผาหัวนาคโหพี่นัทคะเราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติ
ภูแลนคา
ภูแลนค่ะ เย่รู้สึกว่าเรามาชัยภูมิเนี่ยเราได้มาหลายอุทยานแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุทยานป่าหินงาม อุทยานไทรทองนะคะ แล้วก็อุทยานแห่งชาติตาดโตน และที่นี่คืออุทยานแห่งชาติภูแลนค่ะ
ใช่ครับ
ไปคุณผู้ชมคะเราตามกันมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปเที่ยวค่ะ ตามมาเลยค่ะพี่นาตรงนี้ป้ายเดี๋ยวแจ้งคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ เขาจะมีป้ายตรงนี้ด้วย เส้นทางศึกษาธรรมชาติเฉลิมพระเกียรติผาหัวนาคนะคะ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะคะ แล้วเราก็ขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ เขาบอกว่าถ้าเรามาเที่ยวเฉยๆนะคะ เมื่อกี้แหม่มจ่ายไป 70 บาทนะคะ รวมรถ1คันนะคะ แล้วก็ตอนนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมวิวข้างบนดีกว่าตามมาเลยค่ะ
ได้ค่ะ
เขาบอกว่าห้ามรถจักรยานเข้าด้วยค่ะพี่นัท
ได้ค่ะ โอ้โห เราจะได้เห็นวิวสวยๆกันแล้วนะครับ
ใช่ ไม่ร้อนด้วยนะคะพี่นัทฝนไม่ตกอากาศกำลังดีมากเลย
เย็นสบายเลย
ฝนไม่ตกแล้วก็ไม่ร้อนด้วยอุ๊ยพี่นัทคะเขาบอกไหมว่าเราต้องเดินกี่นาที
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เอ้ยเราต้องเดินกี่ร้อยเมตรเขาไม่ได้บอกใช่ไหม
ไม่ได้บอก
แต่เจ้าหน้าที่แจ้งว่าถ้าเรามาช่วงเช้าเราจะเห็นทะเลหมอกด้วย
เย็นสบายดีเลยเพราะว่าเขาอยู่บนยอดเขาเนี่ยเย็นมากเลย
ใช่ ใช่เย็นเนาะพี่นัทเนาะอากาศดีมากๆเลย
สดชื่น โหเราได้เห็นไก่ป่าด้วยนะคะน้องแมม
เนี่ยเหรอคะไก่ป่า
<laughs> ไก่อุทยาน แห่งชาติ
ไก่มาไม่ใช่เขาเอามาเลี้ยงเองเหรอพี่นัท
น่าจะเขาเลี้ยงแหละค่ะแต่ตอนนี้น่าจะน้องน่าจะเป็นไก่ป่าไปแล้ว
<laughs> ถือว่าน้องอยู่ในป่า เป็นจุดชมวิวผาหัวนาคนะคะคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้แหม่มกับพี่นัทก็ต้องใช้พลังในการเดินขึ้นไป
เดินอีกแล้วนะครับ
ถูกต้องค่ะ
โอ้โห
ดูเหมือนไม่ได้สูงมากแต่ก็
ชักตื่นเต้นแล้วค่ะ
ใช่ค่ะพี่นัทดูเหมือนไม่สูงมากแต่ก็เหนื่อยนะ เดินแค่นี้ก็รู้สึกเหนื่อยแล้ว
เอ้ยชักตื่นเต้นแล้วค่ะ
ค่ะ นี่นะคะพี่นัทเขาบอกว่า
โหเย็นมากเลย
อุ๊ยพี่นัทค่ะมาดูก่อนว่าแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดชัยภูมิมีอะไรบ้างนะคะ แล้วเราได้ไปที่ไหนบ้าง อ๋อ เริ่มจากตรงไหนบ้างคะเนี่ย อุ๊ยเยอะมากๆเลยทุ่งดอกกระเจียว แล้วก็จะเป็น นี่ไงคะพี่นัทอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม
เออ
พระธาตุชัยภูมิยังไม่ได้ไป
ค่ะ
น้ำตกตาดโตนไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ยังถ่ายรูปไม่ละเอียด
ยังไม่ถึง นะครับเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไป
ฝนตกนะคะ จุดอุทแล้วก็อะไรนะภูแลนคา นี่ไซทองไปแล้ว นี่แล้วก็อนุสาวรีย์ไปแล้ว แล้วก็ตรงไหนอีก มีอีกหลายที่เลย เขื่อนก็มีนะคะพี่นัท เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าค่ะ
ใช่ครับนี่ป่าพงพันปีนะครับป่าพงพันปีอยู่ตรงนี้
ตามมาเลยค่ะ ใช่ พี่นะคะ
อืม
นี่เขาบอกว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน คุณรู้ไหมคะ
ค่ะ
นี่เขาบอกคุณอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้ <laughs> คุณอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูแลนคา
ค่ะ
ภูแลนคา National Park นะคะ เขาบอกว่าเป็นทวีปขนาดอันนี้ทวีปเอเชียประเทศไทย ส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะ ก็อุ๊ยมีขนาดพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับ 7 นะคะ เพิ่งจะรู้จริงๆนะคะเนี่ย มีขนาดใหญ่อันดับ 7 ของประเทศไทย ก็ถือว่าใหญ่มาก มี 16 อำเภอ 124 ตำบล 1,617 หมู่บ้าน ซึ่งแหล่งท่องเที่ยวผาหัวนาคอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองชัยภูมิค่ะ
ใช่ค่ะ
ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่นี่นะคะพี่นัท
ค่ะ
อุทยานแห่งชาติภูแลนคานะคะ โอ้ยเขาครอบคลุมค่ะพี่นัทค่ะ เขาครอบคลุมหลายอำเภอในชัยภูมิ
ใช่ครับ
เขาครอบคลุมตรงนี้
เป็นอุทยานใหญ่เลยตรงนี้นะครับ
ใช่ เมืองชัยภูมิ บ้านเข้า หนองบัวแดง เกษตรสมบูรณ์ ภูเขียว เดี๋ยวเราไปชมข้างบนกันนะคะ เพราะพี่นัทตื่นเต้นมากแล้วนะคะ พี่นัทบอกว่าอยากจะไปชมเร็วๆนะคะ ตามมาเลยค่ะคุณผู้ชม แต่เรายังไม่ได้มาชมหมอกตอนเช้านะคะพี่นัท
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็มาชมวิวตอนช่วงเย็น
ว้า ว
โอ้
สวยมากเลยน้องแมม
โหสวยมากๆเลยค่ะพี่นัทอุ้ยนี่ต้นไม้เยอะมากเลย เขียวขจีนะคะ
โอ้โหสวยมากๆเลยนะครับตรงนี้นะครับ
ค่ะ ทำไมดูอึมครึมนิดนึง พี่นัทดูแสง
เป็นหมอกค่ะ ใช่
พระอาทิตย์กำลังจะลอดมา
อันนั้นคือฝนตกฝนจะตกตรงนู้น
ไหนคะ นั่นเหรอฝนตก
ใช่ค่ะ
สุดยอดเลย สวยมาก พี่นัทถ่ายรูปให้หน่อย
อืม
สวยมากๆเลย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันน้องแมมเราเดินไปตรงนู้นกันก่อนดีกว่านะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปทางไหน ไป จุดชมวิวผาหัวนาคนะคะ คือตรงนี้
นี่ข้อปฏิบัตินะครับก่อนขึ้นอุทยานนะครับก็คือ
เขาบอกว่า
ว่าอย่าไป เขาเรียกว่าอย่า ทำตัวเองเสี่ยงนะครับผม
ใช่ค่ะ
อะไรประมาณนั้นนะครับ
เขาบอกว่าอย่าเข้าใกล้หน้าผาค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่าปีนป่ายก้อนหินหรือหน้าผานะคะ คุณผู้ชม ไม่ส่งเสียงดัง ไม่ขีดเขียนในที่ต่างๆ อันนี้ข้อปฏิบัติ ไม่ใช้ฟืนหรือตัดไม้ทำฟืนนะคะ ไม่ก่อกองไฟในเขตอุทยานแห่งชาติค่ะ ไม่ให้อาหารสัตว์ป่าพี่นัทอย่าลืมนะคะ และไม่สัมผัสสัตว์ป่าค่ะ เขาบอกไม่นำสัตว์เลี้ยงเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติค่ะ ห้ามใช้โดรน
แสดงว่าน้องเมื่อกี้คือไก่ป่าของแท้นะครับ
ใช่เหรอ
ใช่
แล้วก็ห้ามใช้โดรนโดยไม่ได้รับอนุญาต ไม่นำภาชนะที่ทำด้วยโฟมเข้าไปในอุทยานพี่นัทห้ามเลยนะคะ
นะ
เขาไม่ให้ใช้โฟมในอุทยานแห่งชาตินะ แบบรู้สึกว่าที่ภูกระดึงก็มีข้อห้ามเหมือนกันเนาะ
เออ
แล้วก็ไม่เก็บพืชดอกไม้จับสัตว์และนำสิ่งต่างๆออกจากอุทยานแห่งชาติ เขาสำหรับสูบบุหรี่ให้ในบริเวณที่กำหนดให้ได้ ไม่นำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาในอุทยานแห่งชาติเดี๋ยวเราไปชมด้านบนกันดีกว่านะคะ
ใช่ครับ ได้ค่ะ
ผาหัวนาคนะคะ
ผาหัวนาคนะครับ
เอ๊ะทำไมถึงชื่อผาหัวนาค
นี่ตรงนี้เป็นทางเดินเนี่ยเดินดูตรงนี้ก่อนไหมเนี่ย
ตรงไหนคะพี่นัทอู้ต้องขึ้นหินตรงนี้เหรอ
ใช่
เดี๋ยวมันจะขึ้นหินตรงนี้ไปนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเขาเย็นมากเลยครับตรงนี้น้องแอม
คุณผู้ชม โอ้เย็นมากพี่นัท
เป็นไงบ้างครับ
พี่นัทปีนตรงนี้ไม่ไหวแล้วค่ะเดี๋ยวลื่น
ไม่เขาไม่ให้ปีนค่ะเขาให้อยู่ตรงนี้โอ้โหว้าว
เหรอ
น้องแหม่มดูนี่สิคะ
โอ้ยสวยมากพี่นัทดูตรงนั้นน่ะพระอาทิตย์กำลังสาดส่องพี่นัทถ่ายรูปหน่อย
สวยมากเลยน้องแหม่มคะพี่นัทชอบบรรยากาศแบบนี้เลยอะค่ะว้าว
นั่นน่ะพระอาทิตย์กำลังสาดส่อง ใช่โหสวยมากๆเลย
โหตรงนู้นสวยมากเลยทุกท่านผู้ชมเห็นไหมครับเป็นช่องที่แสงอาทิตย์
ค่ะ แสงลอด
ลอดลงมาสู่พื้น
ใช่
ดินข้างล่างค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
สวยมากเลย
ใช่ค่ะพี่นัทสวยมากๆโอ้โหแล้วก็
นี่ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะ
พื้นที่ของจังหวัดชัยภูมินี่เขียวไปหมดเลยนะพี่นัทเนาะ
เขียวขจีเลยนะครับเนี่ยน้องแมว
เขียวมากๆเลย
ว้าว
อันนู้นน้ำอะไรคะนั่นน่ะเขื่อนใช่ไหมคะลำปะทาวหรือเปล่า
เขื่อนค่ะเขื่อนลำปะทาว
โอ้สวยจริงๆค่ะทุกคน
สวยมากเลยน้องแหม่มเนาะ
อืมสวยสุดๆเลยค่ะแต่ว่าแดดไม่จ้าเนาะพี่นัท
นี่แสดงว่าถ้าสมมติว่าตอนเช้าเนี่ยเรามาดูหมอกตรงนี้น่าจะแบบว่า
อืม ใช่ใช่
โอ้โห ตรงนู้นสวยมากเลยท่านผู้ชม
ใช่เดี๋ยวเรามากางเต็นท์
อยากจะซูมให้เลยเนี่ยซูมได้ไหมคะ
ซูมแล้วภาพจะเดี๋ยวไม่สวยเดี๋ยวภาพไม่สวย
ซูมไม่ได้ <laughs>
ใช่
โอ้เย็นมากเลย
โอ้โหเอาเป็นว่าในจังหวัดชัยภูมินะคะคุณผู้ชมขามีพื้นที่ที่เป็นป่าไม้เยอะมากเลย
เยอะมากดูวิวทุ่งนาสิคะน้องแหม่มด้วย
ใช่ในวิวทุ่งนาแต่ว่าจะ
นี่ครับท่านผู้ชม
มีบ้านคนหนาแน่นอยู่ตรงนั้นเนาะ
นี่ครับตรงนี้นะครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
มีทุ่งนาสวยๆมากๆเลยนะครับ
ค่ะในวิวทุ่งนาตรงนั้นเนาะแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นต้นไม้เยอะแยะไปหมดสีเขียวเอาเป็นว่าชัยภูมิแบบเขียวเขียวทั้งหมดเลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
เขียวทั้งหมดเลยสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็
เดี๋ยวเราขึ้นไปอีกสักนิดนึงนะครับ
จุดตรงนี้เขาเรียกว่า ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปทางนี้
ตรงนี้ทางเดินของเส้นทางธรรมชาตินะครับผม
ค่ะมาทางนี้ดีกว่า
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปประมาณ500 เมตรนะครับเมื่อกี้อ่านอยู่เราเห็นอยู่
500ตรงไหนอะพี่นะ
ตรงนี้ค่ะขึ้นไปตรงผาหัวนาคนะครับ
ขึ้นไปอีกเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
จะมีชะง่อนผาที่สวยอยู่
เหรอโอ้โหอะเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวเราไหว้นี่ไงคะ
นี่เดี๋ยวสักการะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ค่ะพี่นัท
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ก่อนนะคะ
ใช่ สาธุค่ะขออนุญาตเข้ามาชมพื้นที่นะคะ
นี่น้องแม่ มมันเดี๋ยวโดนบุ้งค่ะเดี๋ยวโดนบุ้ง
ดูว่า เฮ้ยพี่นัทมากลัวบุง
<laughs> บุ้งกี่บุ้งกี่
ลอยลอยอยู่ตรงนี้
สาธุครับ
สาธุค่ะพี่นัทถ่ายรูปให้ด้วย
กราบพระก่อนนะคะ
ใช่ พญานาคนะคะคุณผู้ชม เป็นแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นพระแล้วก็มีพญานาคอยู่ข้างหลังสาธุค่ะ สวยมากๆพี่นัทเราไปยืนตรงนู้น
นี่โหสวยมากเลยน้องแมว
โอ้พี่นัทแบบจะบอกว่า คือที่เนี่ย จุดเด่นคืออะไรรู้ไหมคะสำหรับแบบ
ทางเดินริมหน้าผาค่ะสวยมาก
ใช่ คือหมายความว่า ปกติถ้าเป็นอุทยานอื่นๆนะคะหลายๆที่นะคะส่วนใหญ่ ถ้าเราจะมาชมหน้าผาแบบนี้เราต้องเดินเยอะนะพี่นัท
ใช่ค่ะ
เราต้องเหนื่อยมากเลยใช่ไหมคะ
โอ้โหน้องแมวขา
โอ้พี่นัทอย่าไปยืนใกล้
จ้ะตรงนี้ สวยมาก
โอ้พี่นัท
มันอลังการมากเลยท่านผู้ชม
ค่ะ
โอ้โห
สวยมากเลยโอ้อันนี้ภูเขานี่เป็นภูเขา
ใช่ สวยมากๆเลย
ด้านซ้ายมือนี่เป็นภูเขานะคะคุณผู้ชมโอ้ยพี่นัทแบบมีความรู้สึกขาสั่นๆยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก
ใช่ไหมคะ เพราะว่า
ใช่
จากจุดนี้คือสูงมากๆเลยนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ
นะ แล้วถ่ายรูปหน้าผาให้หน่อยแบบยืนตรงนี้ก่อน
แม่อย่าออกไปไกลนะคะ
ค่ะ นี่อยู่ตรงนี้แค่นี้
เขาคือผาหินตรงนี้ค่ะผาหิน
พี่นัทถ่ายให้เห็นมุมของผาอุ้ยมันจะเป็นชั้นๆเลย
นี่
พี่นัทแบบบาดเสียวขาเหมือนกันนะคะเนี่ย
หนึ่งสอง สวยมากค่ะ
แล้วเห็นวิวสวยๆไหม
เห็นค่ะ หนึ่ง สอง สวยมากเลยเดี๋ยวถ่ายน้องแมมตรงนี้หน่อย
ชมวิวก่อน
โอ้โหถ่ายน้องแมมตรง หน้าผาตรงนี้นะครับ สวยมากเลยค่ะ นี่คืออุทยานแห่งชาติภู
ภูแลนค่ะ
แลงคานะครับนี่อยากให้ท่านผู้ชมเห็นกัน โอ้โหสวยมากๆทางด้านนี้
โอ้ภูเขาสลับซับซ้อน
นะครับ
พี่นัทมันไปยืนตรงนั้นนิดนึงนะ
สวยมากใช่น้องแมมยืนตรงนั้นเลยค่ะ
พี่นัทอย่าเดินไปมากนะ
ค่ะ
โอ้โห พี่นัทเสียวขาสั่น
สวยมากสวยมาก <laughs> สวยมากตรงนี้สวยมากเลยอะคะน้องแมม
สวยค่ะ สวยแบบขาสั่น
ไปเดินสกายวอล์กมาแล้วตรงนี้ก็ไม่เท่าไหร่ใช่
<laughs> พี่นัทตรงนี้สูงกว่าสไตล์สกายวอล์กพี่ขาสั่นจริงๆนะ
เดี๋ยวพี่นัทจะเดินไปอยู่กับ เดี๋ยวจะเดินไปอยู่กับน้องแมมตรงนู้นนะครับ
ได้ค่ะมานั่งดีกว่าพี่นัทปลอดภัยกว่า นั่งตรงนี้ดีกว่า ขาสั่นจริงๆค่ะกลัว
นี่
ร่วง ถ้าเราจะมาชมหมอกเราต้องมาตอนเช้าแต่ว่าที่นี่คือขับรถได้สบายเดินมาแค่นิดเดียวเองเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่เหนื่อยนะพี่นัทนะ
ใช่ค่ะ
เออไม่เหนื่อย
สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่นัทนะคะวันนี้ก็มาอยู่ในคลิปตรงนี้อ่อย
อุทยานแห่งชาติภูแลนคานะครับผม
ใช่ค่ะ
ซึ่งข้างหลังเรานี้ก็คือ อุทยานแห่งชาติแบบ เวิ้งว้างไปเลยนะครับตรงนี้
สวยมากๆเลยค่ะ สวยมากๆโอ้ยเขามีเดินไปอีกนะพี่นัท
เดี๋ยวเราเดินไปกันนะครับ
นี่ไงเขาเดินไปเขาเดินกลับมา เราต้องไปทางฝั่งโน้นอีก แต่ว่าจริงๆแล้วแบบว่าวิวก็คือเหมือนกันนั่นแหละ ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูยอดตรงนั้นดีกว่าค่ะ
ก็คือตรงนี้ แต่เราจะต้องไปแต่เราจะต้อง
ไปดีกว่าเดี๋ยวมืดก่อนนะคะ
ไปดูให้แบบ ให้คุ้มค่า
โอ้โหแค่นี้ก็แบบ โอ้โห
<laughs> แล้วยืนอยู่ตรงนี้มาถ่ายรูปให้ยืนอยู่เฉย
ค่ะ
เดี๋ยวมืดก่อนไงถ้าไม่ถ่ายตรงนี้
ชอบมากบรรยากาศแบบสุดยอดเลยค่ะ
อ่ะ หนึ่งสองสาม
เหมือนตัวเองแบบว่าอยู่บินได้อะบินได้
รอคะอ๋ออ่ะพี่นัทยืนตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวแบบจะหันไปถ่ายตรงนู้นให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเดินมาทางนี้ก่อน ว้าวสวยมากโอ้พี่นัทเหมือนพี่นัทอยู่บนยอดอะไรสูงๆอ่ะ
นี่ที่ได้เห็นแบบว่าตรงนั้นน่ะเป็นเมืองเป็นหมู่บ้านใช่ไหมครับน้องแหม่ม
ค่ะ
ตรงนั้นเป็นหมู่บ้าน
เป็นหมู่บ้านอะไรอะพี่นัท
ที่เขาบอกว่าพี่จำไม่ได้แล้วเนาะเมื่อกี้เขาบอก
ลืมเหรอ อ๋ออันนี้นะ ว้าวหนึ่งสองสาม โอ้โห
น้องแหม่มดูนั่นดิ
อยู่บน ไหนคะ
น่ะที่แดดทะลุมันอ่ะใช่
แสงลอดใช่ไหมนั่นไงเดี๋ยวเราจะเห็นแสงลอดแล้วล่ะ เราน่าจะเห็นแสงลอดตรงนั้น แล้วก็ข้างล่างเนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบ เขียวไปหมดเลย อันนี้คือที่จังหวัดชัยภูมินะคะเดี๋ยวผ่านถ่ายต้นไม้ด้วยแล้วต้นไม้นี่ก็มาอยู่บนเขาเลยนะพี่นัทดูดิ เนี่ยค่ะ
เหมือนว่าแดดส่องแบบลงมาพอดีอะ
อันนี้ก็จะเป็นเขา ใช่ใช่นั่นไงพี่นัทแดดเริ่มส่องเยอะอุ้ยสวยมากเลยพี่นัทดูสิ
อืม
นี่ก็จะเป็นภูเขา อ่ะพี่นัทเดี๋ยวเราไปต่อกันได้ค่ะ
ไปตรงนู้นกันดีกว่านะครับ เราจะได้เผื่อจะได้เห็น
ค่ะ
มุมสูงตรงด้านนู้นนะครับเห็นคนเดินอยู่
ได้ได้ เดี๋ยวเราเป็น EP ต่อไปไหมคะเนาะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวขอ EP ต่อไปดีกว่า
อีต่อไปนะครับนี่เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศแบบนี้กันเลยนะครับผม
ใช่สวยมากๆเลยขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะรอติดตามคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
สวยมากๆเลย สวัสดีครับ